รุ่งเช้าวันหนึ่ง เสียงไซเรนได้ดังกึกก้องไปทั่วทั้งเมือง เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจพบเจออุบัติเหตุรถชนต้นไม้ข้างถนน ภายในซากรถที่พังยับเยินคันนั้น ได้เจอร่างกายของคู่รักคู่หนึ่ง นอนนิ่งสนิทอยู่ จากสิ่งที่เห็นตำรวจก็พอจะคาดการณ์ได้ทันทีว่า เหตุการณ์ครั้งนี้ก็น่าจะเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุทางถนนธรรมดาทั่วไป ที่เกิดขึ้นแทบจะทุกวัน แต่หลังจากที่ตรวจสอบหลักฐานภายในรถอย่างละเอียด และส่งร่างกายของพวกเขาไปให้ทีมแพทย์ชันสูตรต่อ ก็กลับพบว่าสิ่งทั้งหมดนี้ได้นำไปสู่การเปิดโปงเบื้องหลังความลับสุดน่าสะพรึงกลัวของพวกเขาทั้งสองคน เกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ The Behind Accident Case คดีเบื้องหลังอุบัติเหตุอำมหิต สวัสดีทุกคนครับ กลับมาพบกับผมโชแปง TalkEngine นะครับ และนี่ก็เป็นคลิปแรกนะครับที่เราได้มาเจอกันในปี 2025 ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนอีกครั้งนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ ได้ไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกเล่ากันเอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งสำหรับคดีที่จะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันในวันนี้ ก็เป็นคดีที่ในตอนแรกนะครับ ก็ดูเหมือนอุบัติเหตุ เหมือนการรถชนธรรมดาทั่วไปครับ แต่เมื่อตำรวจได้ลงมาเก็บหลักฐานสืบสวนไปเรื่อยๆนะครับ กลับพบว่าหลักฐานทั้งหมดนี้ได้นำไปสู่การเปิดโปงเบื้องหลังบางสิ่งบางอย่าง เกินกว่าที่ใครจะคาดคิดครับ และการสืบสวนในครั้งนี้นะครับจะเป็นเช่นไร บทสรุปจะลงเอยแบบไหนนะครับ ก่อนจะไปรับชมก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ใต้คลิปนี้ เพียงแค่คนละหนึ่งครั้งครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปร่วมไขคดีวันนี้กันเลยครับ ในวันที่ 13 มีนาคมปี 2020 ทางสถานีตำรวจในเมืองแนชวิลล์รัฐเทนเนสซี ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้รับสายโทรศัพท์มาจากผู้ชายคนหนึ่ง โทรมาแจ้งเหตุว่ามีรถยนต์คันหนึ่ง ประสบอุบัติเหตุพุ่งชนต้นไม้อยู่ข้างถนน หลังจากที่ได้รับการแจ้งเหตุทางตำรวจก็รีบเดินทาง ไปตรวจสอบซากรถคันนี้ต่อทันที จึงได้พบว่าภายในรถมีร่างกายของคนสองคน นอนนิ่งสนิทอยู่เป็นผู้ชายหนึ่งคน และผู้หญิงอีกหนึ่งคนครับร่างกายของผู้ชายถูกพบอยู่บริเวณฝั่งข้างๆคนขับ อยู่ในสภาพที่หัวทิ่มขาชี้ฟ้า ส่วนผู้หญิงก็นอนขดนิ่งสนิทอยู่ตรงบริเวณเบาะหลัง เบื้องต้นทางตำรวจได้คาดการณ์ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็น่าจะเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุธรรมดาทั่วไปที่เกิดขึ้นจากการประมาทหรือว่าเมาแล้วขับ ที่พวกเขาพบเจอในทุกๆวันอยู่แล้วครับ แต่เมื่อนำร่างกายของทั้งสองคนออกมาจากรถและตรวจสอบอย่างละเอียดดู กลับพบว่าบนร่างกายของพวกเขามีร่องรอยกระสุนหลายจุดพอสมควรครับและที่แปลกไปมากกว่านั้นนะครับ ภายในรถคันนี้กลับไม่มีปลอกกระสุน ร่องรอยอาวุธอะไรเหลือทิ้งเอาไว้เลย แถมโทรศัพท์มือถือของพวกเขาทั้งคู่ ก็หายไปด้วยเช่นกันครับเมื่อเห็นได้ชัดว่าหลักฐานต่างๆที่เจอในรถมันเริ่มดูไม่ชอบมาพากลเท่าไหร่นักตำรวจจึงรีบส่งร่างกายของทั้งสองคนไปให้ทีมแพทย์ชันสูตรหาสาเหตุกันต่อไปทันทีไม่นานหลังจากนั้นก็ได้คำตอบยืนยันจากทีมแพทย์มานะครับว่าพวกเขาทั้งสองคนนี้ไม่ได้จากไปเพราะอุบัติเหตุรถชนครับแต่สิ่งทั้งหมดที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นฝีมือของใครสักคนหนึ่งที่ใช้อาวุธจัดการพวกเขาก่อนจะหลบหนีไปซะมากกว่าผลจากการตรวจสอบประวัติของทางตำรวจได้พบว่าร่างกายของผู้หญิงที่อยู่ในรถคันนี้เธอมีชื่อว่าฮอลลี่วิลเลียมเกิดในเมืองเนชวิลล์ในวันที่ 14 มกราคม ปี 1978 ตั้งแต่เด็กชีวิตของเธอก็ไม่ได้สนุกสดใสเหมือนเด็กๆคนอื่นเท่าไหร่นักนะครับเพราะพ่อแม่ของเธอมีปัญหาแยกทางกันตั้งแต่เธอเริ่มจำความได้แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นนะครับฮอลลี่เธอก็พยายามตั้งใจเรียนจนจบและได้เติบโตขึ้นมาประกอบอาชีพเป็นพนักงานอยู่ในคลินิกสถาบันเสริมความงามแห่งหนึ่งภายในเมืองส่วนทางด้านผู้ชายอีกคนหนึ่งที่พบเจอในรถเขาก็มีชื่อว่านายบิลแลนเวย์นายบิลคนนี้เขาเกิดในวันที่ 17 มีนาคม ปี 1983 ในเมืองคลาสวิลล์รัฐเทนเนสซีตั้งแต่เด็กครับลักษณะนิสัยที่โดดเด่นของเขาก็คือเขาเป็นคนที่เฮฮาชอบเข้าสังคมมีเพื่อนฝูงมากมายทำให้ที่ประจำที่จะสามารถหาตัวเขาได้ก็หนีไม่พ้นร้านเหล้าผับบาร์สถานบันเทิงยามค่ำคืนแต่แม้ว่าชีวิตของเขาจะดูสนุกโลดโผนตามภาษาผู้ชายรักสนุกก็จริงแต่ครั้งหนึ่งชีวิตของเขาก็เคยพบเจอกับเหตุการณ์น่าเศร้ามากๆเพราะหลังจากที่แต่งงานมีลูกสร้างครอบครัวได้เพียงแค่ไม่นานลูกสาววัย4 ขวบของเขาก็ได้ลาจากโลกนี้ไปด้วยโรคมะเร็งอย่างกระทันหันแถมหลังจากการสูญเสียครั้งนี้ภรรยาแม่ของลูกก็ตัดสินใจทิ้งเขาไปทันทีปล่อยให้เขาอยู่กับความเสียใจเพียงลำพังและก็ดูเหมือนว่าชีวิตของนายบิลหลังจากนั้นนะครับก็เอาแต่เที่ยวเตร่ใช้ชีวิตแบบไร้จุดมุ่งหมายเมาหัวลาน้ำแทบจะทุกวันเหมือนกับว่าเขาพยายามจะลบเลือนความเจ็บปวดความทรงจำที่แสนเศร้าจากการสูญเสียลูกและภรรยาที่ทิ้งเขาไปครับชีวิตของเขาก็วนเวียนซ้ำๆแบบไร้จุดมุ่งหมายไปเรื่อยๆเป็นเวลาหลายปีครับจนต่อมาในปี 2018 เขาก็ได้บังเอิญพบเจอเข้ากับฮอลลี่ในงานเทศกาลดนตรีหลังจากที่ได้เจอกันทั้งคู่ก็เริ่มทำความรู้จักกันตกลงคบหาเป็นแฟนกันแต่ก็ดูเหมือนว่าความรักของทั้งสองก็ไม่ได้ราบรื่นเท่าไหร่นักพวกเขามักจะทะเลาะกันอยู่เป็นประจำคบๆเลิกๆกันเดือนเว้นเดือนจนแทบจะกลายเป็นเรื่องปกติของทั้งคู่แถมข้อมูลจากปากเพื่อนสนิทและคนในครอบครัวก็ต่างพูดเหมือนกันครับว่าทั้งสองคนนี้เวลาพวกเขาทะเลาะกันก็มักจะมีอารมณ์รุนแรงมีการใช้กำลังกันอยู่เสมอแถมนอกจากนั้นเมื่อตำรวจได้ลองสืบประวัติของทั้งคู่ลงลึกกลับไปนะครับก็ได้พบข้อมูลที่น่าสนใจว่าเป็นเวลาเพียงแค่ 9 วันก่อนเหตุการณ์ครั้งนี้จะเกิดขึ้นได้มีคำสั่งจากศาลประกาศอย่างเป็นทางการนะครับไม่ให้นายบิลและฮอลลี่เข้าใกล้ชิดกันหรือมาพบเจอหน้ากันครับเพื่อป้องกันไม่ให้นายบิลใช้กำลังก่อเหตุกับฮอลลี่เหมือนที่เคยผ่านๆมาจากข้อมูลชุดนี้ตำรวจก็เริ่มต่อจิ๊กซอว์ตั้งข้อสันนิษฐานขึ้นมาได้ทันทีว่าช่วงพักหลังมานี้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่อาจจะอยู่ในช่วงทะเลาะกันอย่างหนักและกำลังตัดสินใจเลิกลากันไป แต่บังเอิญว่าในวันที่เกิดเหตุนายบิลอาจจะพยายามพูดจาโน้มน้าวชักชวนให้ฮอลลี่ออกมาพบเจอกับเขาหาอะไรกินด้วยกันพูดคุยเพื่อจะเคลียร์ปัญหาใจกันหวังว่าจะขอเธอคืนดีเหมือนทุกครั้งที่เคยผ่านมาแต่ในตอนนั้นระหว่างที่กำลังอยู่บนรถตัวนายบิลก็อาจจะพยายามพูดง้อขอเธอคืนดีอย่างสุดความสามารถแต่ทางฮอลลี่ที่อาจจะรู้สึกเบื่อหรือว่าหมดรักเขาแล้วก็คงตอบปฏิเสธจนทำให้นายบิลเกิดอาการโมโหควบคุมตัวเองไม่อยู่และตัดสินใจชักอาวุธขึ้นมาจบเรื่องราวทั้งหมดก่อนที่รถจะเสียหลักไปพุ่งชนเข้ากับต้นไม้ข้างถนนตามที่ตำรวจไปพบเจอนั่นเองครับซึ่งเมื่อทางตำรวจลองเอาข้อสันนิษฐานเหล่านี้ไปปรึกษากับคนในครอบครัวและเพื่อนๆคนสนิทของทั้งสองฝ่ายทุกคนก็ตอบมาเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าสิ่งเหล่านี้มันมีโอกาสเป็นไปได้สูงครับที่มันจะเกิดขึ้นเพราะทั้งตัวนายบิลและฮอลลี่ก็ต่างเป็นคนที่มีอารมณ์ร้อนด้วยกันทั้งคู่และช่วงพักหลังมานี้นะครับก็ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เหมือนจะลุ่มๆดอนๆทะเลาะกันแทบทุกวันจนแทบจะกลายเป็นกิจวัตรอยู่แล้วนั่นมันคงไม่แปลกนะครับหากนายบิลจะลงมือกระทำสิ่งทั้งหมดนี้ลงไปได้ โดยอันที่จริงแล้วคดีในครั้งนี้ก็น่าจะถูกปิดตัดจบลงไปได้ไม่ยากเย็นเท่าไหร่นักด้วยการที่ตำรวจลงบันทึกสรุปสาเหตุเอาไว้ว่าเกิดจากปัญหาชีวิตคู่จนทำให้ตัวนายบิลเกิดการบันดาลโทสะกระทำทุกสิ่งทุกอย่างลงไปครับแต่ในเมื่อหลักฐานต่างๆที่ตำรวจพบเจอภายในรถและบนร่างกายของพวกเขาทั้งสองคนมันยังเต็มไปด้วยข้อสงสัยและจุดขัดแย้งมากมายนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ทางตำรวจนะครับต้องลงลึกสืบสวนหาหลักฐานให้ได้แน่ชัดเสียก่อนครับก่อนที่พวกเขาจะสามารถปิดคดีนี้อย่างเป็นทางการลงไปได้ซึ่งหลักฐานแปลกๆอันแรกที่ค้างคาใจทางตำรวจเลยก็คือตำแหน่งร่างกายของทั้งสองคนที่ตรวจพบเจอบนรถคันนั้นพบว่าร่างกายของนายบิลนอนกองอยู่ตรงบริเวณเบาะข้างๆคนขับส่วนฮอลลี่ก็นอนอยู่ตรงบริเวณเบาะหลังไม่มีใครนั่งอยู่ตรงบริเวณเบาะคนขับเลยสักคนแล้วใครจะเป็นคนขับรถคันนี้มามันถือว่าเป็นอะไรที่แปลกมากๆเลยแหละครับที่รถจะสามารถขับมาชนเข้ากับต้นไม้ได้โดยที่ไม่มีคนขับโดยเดิมที่ทางตำรวจก็คาดการณ์กันว่ามันจะเป็นไปได้หรือไม่ครับที่แรงปะทะตอนที่รถชนจะทำให้ร่างกายของทั้งคู่ปลิวกระเด็นและอยู่ในตำแหน่งที่ผิดปกติแบบนี้ถึงแม้ว่ามันจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยมากๆก็ตามแต่ยังไงมันก็มีประเด็นที่น่าสงสัยอีกอยู่ดีครับเช่นทำไมภายในรถคันนี้กลับไม่มีร่องรอยปลอกกระสุนหรืออาวุธตกอยู่ในรถเพราะถ้าหากว่านายบิลเป็นผู้ก่อเหตุจริงๆสิ่งเหล่านี้ก็น่าจะต้องถูกทิ้งอยู่ในรถหรือไม่ก็ตกอยู่บริเวณรอบๆรถคันนี้แน่นอนแถมสิ่งที่แปลกที่สุดนะครับก็คือโทรศัพท์มือถือของทั้งคู่ก็หายไปด้วยเช่นกันซึ่งมันถือว่าเป็นอะไรที่แปลกมากๆเลยแหละครับเพราะในตอนที่เกิดเหตุในปี 2020 นี้มันก็เป็นยุคสมัยที่คนทั่วๆไปมักจะพกโทรศัพท์มือถือติดตัวกันตลอดเวลา จนแทบจะกลายเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายไปแล้วด้วยซ้ำทำให้เมื่อพิจารณาจากหลักฐานทั้งหมดที่มีนะครับก็ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ครั้งนี้น่าจะเป็นฝีมือของใครสักคนหนึ่งที่ลงมือก่อเหตุก่อนจะหลบหนีไปซะมากกว่าแถมหลังจากนั้นเมื่อทางตำรวจลองย้อนกลับไปสอบปากคำคนในครอบครัวและเพื่อนๆคนสนิทของทั้งสองคนก็ได้พบว่าไม่มีรายชื่อใครนะครับที่ดูเข้าเขาจะเป็นผู้ต้องสงสัยของคดีนี้ได้เลยเพราะพวกเขาทั้งสองคนนะครับก็ไม่เคยมีประวัติทะเลาะผิดใจกับใครสร้างศัตรูหรือว่ามีปัญหาหนี้สินมาก่อนมันดูเหมือนว่าคดีในครั้งนี้นะครับเริ่มเข้าใกล้สู่ทางตันเต็มทีเพราะตำรวจไม่สามารถหาหลักฐานมาเอาผิดใครได้เลยครับแต่หลังจากที่ตำรวจลองตรวจค้นไปในห้องพักของฮอลลี่อย่างละเอียดดูก็ได้พบว่าเธอได้แอบติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในบริเวณห้องและหน้าประตูเอาไว้อีกด้วยทางตำรวจจึงลองพยายามกู้ไฟล์ภาพบันทึกเหล่านี้มาลองไล่ตรวจช่วงเวลาก่อนวันที่จะเกิดเหตุเผื่อว่าอาจจะพบหลักฐานบางอย่างที่เชื่อมโยงกับคดีครั้งนี้ได้บ้างซึ่งเมื่อลองเปิดภาพบันทึกย้อนกลับไปในวันที่ 10 มีนาคมปี 2020 หรือเป็นเวลาเพียงแค่ 3 วันก่อนที่ตำรวจจะไปพบเจอพวกเขาทั้งสองคนในรถคันนี้ ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าห้องของฮอลลี่สามารถจับภาพชายปริศนา 3 คนแต่งตัวใส่เสื้อผ้าชุดสีดำใส่หมวกไหมพรมเดินก้มหน้าก้มตาเหมือนพยายามจะหลบมุมกล้องทั้ง3คนนี้ได้เคาะประตูส่งเสียงเรียกฮอลลี่อยู่หน้าห้องสักพักใหญ่ส่วนทางด้านฮอลลี่ที่อยู่ในห้องตอนนั้นเธอก็เอาแต่นิ่งเงียบไม่ตอบไม่เปิดประตูต้อนรับชายทั้ง3คนนี้จากพฤติกรรมของชายทั้ง3คนนี้ตำรวจก็พอจะคาดเดาได้ว่าพฤติกรรมของพวกเขามันเหมือนกำลังจะพยายามคุกคามหรือมาหาฮอลลี่ด้วยจุดประสงค์ที่ไม่ดีแน่ๆแต่หลังจากที่ตำรวจเปิดดูภาพชายทั้ง3คนวนเวียนไปมาอยู่นานหลายชั่วโมงพวกเขาก็ไม่สามารถระบุตัวตนของทั้ง3คนนี้ได้เลยทันทีเนื่องจากภาพที่ไม่ชัดและการก้มหน้าหลบมุมกล้องอยู่ตลอดเหมือนเป็นการวางแผนมาเป็นอย่างดีครับทำให้ตำรวจจึงทำได้เพียงแค่เอาภาพบันทึกภาพใบหน้าของทั้ง3คนนี้ว่อนประกาศโพสต์ลงโลกออนไลน์เผื่อว่าอาจจะมีพยานคนไหนที่รู้จักและติดต่อมาแจ้งเบาะแสเพิ่มเติมกับทางตำรวจต่อไปวันเวลาก็ผ่านไปหลังจากนั้นนานหลายวันจนนับสัปดาห์ตำรวจก็ยังไม่มีเบาะแสอะไรเพิ่มเติมกับชายปริศนาทั้ง3คนนี้เพิ่มเติมครับจนในที่สุดพวกเขาต้องยอมย้อนกลับมาสืบลงลึกประวัติของนายบิลและฮอลลี่ทั้งคู่ลงลึกอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งจนในที่สุดนะครับพวกเขาก็ได้พบกับความลับบางอย่างที่จะนำพาไปสู่การไขคดีปริศนาในครั้งนี้จนได้ครับ โดยต้องเล่าย้อนกลับไปให้ทุกคนฟังแบบนี้ก่อนครับว่าตัวฮอลลี่ที่เธอทำงานเป็นพนักงานในคลินิกสถาบันเสริมความงามแห่งหนึ่งตัวเธอเองก็ไม่ได้มีเงินเดือนมีรายได้ที่สูงมากเพียงพอจะมาตอบสนองไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตสุดหรูหราของเธอเท่าไหร่นักทำให้ตัวเธอต้องตัดสินใจหาอาชีพเสริมโดยการใช้รูปร่างหน้าตาความสวยของเธอให้เป็นประโยชน์ทำอาชีพเป็นเพื่อนไปกินข้าวออกเดทกับผู้ชายที่ยอมจ่ายเงินให้กับเธอไม่ซ้ำหน้า ซึ่งจริงๆแล้วอาชีพเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เธอแอบทำอย่างลับๆตั้งแต่ตัวเธอมีอายุเพียงแค่ 18 ปีนู่นเลยแหละครับและก็จะมีเพียงแค่เพื่อนสาวคนสนิทในกลุ่มของเธอเท่านั้นที่รู้ว่าฮอลลี่กำลังรับจ็อบพิเศษแบบนี้อยู่และชื่อในวงการอีกตัวตนหนึ่งที่เธอสร้างขึ้นมาเพื่อใช้สำหรับติดต่อพูดคุยกับลูกค้าผู้ชายก็คือเลล่าเลิฟด้วยหน้าตาที่สละสลวยของเธอนะครับจึงทำให้เธอมักจะได้เจอกับกลุ่มลูกค้าผู้ชายเศรษฐีที่มีฐานะร่ำรวยอยู่เป็นประจำแน่นอนครับว่าสิ่งตอบแทนที่เธอได้จากการรับจ็อบอาชีพเสริมแบบนี้นอกจากค่าจ้างที่มากมายมหาศาลแล้วยังมีสิ่งของกระเป๋าแบรนด์เนมอีกมากมายรวมถึงทริปท่องเที่ยวต่างประเทศอีกนับครั้งไม่ถ้วนครับเมื่อทราบข้อมูลเหล่านี้มานะครับทางตำรวจจึงเร่งสืบหาข้อมูลของกลุ่มลูกค้าเศรษฐีมากมายที่เคยติดต่อใช้บริการกับเธอไปทีละคนทีละคนจนมาสะดุดตาเข้ากับผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าจิมมี่กรีนเพราะช่วงเพียงแค่ไม่กี่วันก่อนเหตุการณ์จะเกิดขึ้นเขาเป็นผู้ชายคนสุดท้ายที่แชทส่งข้อความมาติดต่อพูดคุยกับเธอเหมือนพยายามจะนัดเจอพาเธอไปออกเดทหลังจากนั้นทางตำรวจจึงลองให้ทีมไอทีไล่ตรวจเช็คประวัติข้อมูลของนายจิมมี่คนนี้อย่างละเอียดดูและก็ได้พบว่าชื่อตัวตนจิมมี่ที่เขาใช้ติดต่อพูดคุยกับฮอลลี่นั้นเป็นเพียงแค่ตัวตนปลอมที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ติดต่อดีลงานกับเธอผ่านช่องทางออนไลน์เท่านั้นเมื่อเป็นแบบนั้นทางตำรวจจึงจำเป็นจะต้องให้ทีมไอทีลองเจาะข้อมูลตรวจเช็ค IP address โทรศัพท์ของผู้ต้องสงสัยรายนี้ดูเพื่อจะเอาตัวเลขเหล่านี้ไปลองตรวจเช็คข้อมูลลูกค้าจากบริษัทค่ายเบอร์มือถือต่างๆภายในประเทศ จนในที่สุดก็ได้ทราบตัวตนที่แท้จริงของนายจิมมี่คนนี้ว่าที่จริงแล้วเขาก็คือผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอดัมแครีนั่นเองครับและสิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือเมื่อตำรวจลองเอารูปถ่ายของนายอดัมคนนี้มาลองเปรียบเทียบภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าห้องพักของฮอลลี่ก่อนหน้านี้ก็ได้พบว่านายอดัมคนนี้นะครับรูปร่างหน้าตาของเขามันคล้ายคลึงกับชายผู้ต้องสงสัย1ใน3คนที่มายืนเคาะประตูอยู่หน้าห้องฮอลลี่มากๆอีกด้วยครับ เมื่อเป็นแบบนั้นทางตำรวจก็รีบสืบย้อนประวัติของนายอดัมคนนี้ลงลึกอย่างละเอียดต่อทันทีจนได้ทราบว่าในอดีตเขาคนนี้เคยเป็นทหารเรือสังกัดหน่วยรบพิเศษก่อนจะปลดประจำการออกมาประกอบอาชีพเป็นบอดี้การ์ดรับจ้างนอกจากนั้นตัวเขายังเคยมีประวัติติดคุกโดยย้อนกลับไปในปี 2016 ในขณะที่เขาขับรถอยู่บนท้องถนนก็เจอตำรวจโบกให้จอดรถเพราะใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดแต่เมื่อตำรวจตรวจสอบภายในรถของเขานะครับก็ได้พบเข้ากับอาวุธจำนวนมากมายหลายกระบอกที่ซ่อนอยู่ในรถอย่างกับคนจะไปก่อสงครามยังไงอย่างนั้นทำให้ตัวเขาถูกจับกุมและต้องรับโทษจำคุกเป็นเวลา 4 เดือนในทันทีในข้อหามีอาวุธไว้ในครอบครองแถมในช่วงเวลาที่เขากำลังติดต่อพูดคุยดีลงานกับฮอลลี่ผ่านช่องทางออนไลน์ตำรวจยังได้ตรวจพบว่าเขาได้ติดต่อพูดคุยกับเพื่อนผู้ชายอีกคนหนึ่งที่มีชื่อว่านายไบรอนบล็อกเวย์ซึ่งนายไบรอนคนนี้นะครับเขาก็เป็นอดีตทหารเรือที่ปลดประจำการมาประกอบอาชีพรับจ้างเป็นบอดี้การ์ดเหมือนกับนายอดัมด้วยเช่นกัน ในวันวันหนึ่งทั้งสองคนนี้นะครับก็มักจะพูดคุยกันถึงเรื่องการสืบข้อมูล กิจวัตรการใช้ชีวิตของนายบิลและฮอลลี่คู่รักที่ตำรวจไปพบเจอร่างกายอยู่ในรถที่ประสบอุบัติเหตุ มันเหมือนกับว่าอดีตทหารทั้งสองคนนี้เขาพยายามสะกดรอยตามบันทึกข้อมูลอยู่ตลอดครับว่าวันวันหนึ่งคู่รักทั้งสองคนนี้เขาใช้ชีวิตยังไง มีกิจวัตรแบบไหนไปไหนมาไหนกันบ้าง เข้าบ้านกี่โมงออกจากบ้านไปทำงานกี่โมง มันดูเหมือนว่าชายทั้งสองคนนี้พยายามเก็บรวบรวมข้อมูลเหล่านี้ ส่งต่อไปให้ผู้ชายอีกคนหนึ่งที่เขามีชื่อว่านายเจเรตซึ่งเขาคนนี้ก็เป็นอดีตทหารกองกำลังรักษาตัวเองที่ปลดประจำการ และมาทำธุรกิจ เปิดบริษัทเกี่ยวกับด้านรักษาความปลอดภัย หรือการจัดหาบริการส่วนตัวให้กับเหล่าเศรษฐีนั่นเองครับ ในตอนนี้ทางผมจะขอสรุปความสัมพันธ์ของอดีตทหารทั้ง 3 คนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือนายอดัมและนายไบรอน พวกเขาทั้งสองคนนี้ได้รับการว่าจ้างมาจากนายเจเลตเจ้าของบริษัท ให้คอยสอดส่อง ติดตามดูพฤติกรรมของคู่รักคู่นี้ครับ แต่หลังจากนั้นทางตำรวจก็ไปสืบทราบข้อมูลเชิงลึกลงไปอีกว่า นายเจเลตคนนี้ก็ไม่เคยมีความสัมพันธ์อะไรกับฮอลลี่ ไม่เคยมีปัญหาผิดใจ หรือเคยเป็นลูกค้าอะไรกับเธอแต่อย่างใดครับ เพียงแต่ว่าภารกิจในครั้งนี้ เขาได้รับการว่าจ้างมาจากเศรษฐีอีกคนหนึ่ง เพียงเท่านั้นเอง และในที่สุดตำรวจก็สามารถไปสืบสาวเรื่องราวทั้งหมดมาจนได้ว่า เศรษฐีคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดในครั้งนี้ ชื่อของเขาก็คือนายอีริก อายุ 48 ปี เขาเป็นเจ้าของบริษัทซื้อขาย ให้เช่ารถยนต์ ยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งภายในเมือง และก็โป๊ะเชะเลยครับ เมื่อตำรวจได้ลองสืบย้อนประวัติของเขากลับไป ก็ได้พบว่าตัวเขาเคยเป็นลูกค้าที่เคยติดต่อดีลงานนัดเจอกับฮอลลี่ จนเรียกได้ว่าเป็นลูกค้าขาประจำคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ ซึ่งโดยปกติแล้วในประวัติแชทของเศรษฐีคนนี้กับฮอลลี่ ก็มักจะพูดคุยพูดจาหวานแหววนัดเจอ พากันไปกินข้าวไปเที่ยวกันอยู่เป็นประจำ แต่เพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์ก่อนเหตุการณ์จะเกิดขึ้น ก็มีประเด็นเกิดขึ้นจนได้ครับ เพราะจู่ๆฮอลลี่ก็ได้ส่งข้อความแชทไปหานายอีริกคนนี้ โดยมีจุดประสงค์ในเชิงข่มขู่ต้องการรีดไถเงินจากเขา ซึ่งมาดูจากคำพูดและรูปประโยคในการพิมพ์นะครับตำรวจก็สามารถคาดการณ์ได้ทันทีว่า คนที่ส่งข้อความข่มขู่เหล่านี้ ไม่น่าจะใช่ตัวฮอลลี่ แต่น่าจะเป็นตัวนายบิลที่เพิ่งจะล่วงรู้ความลับของแฟนสาว ว่าเธอทำงานประเภทนี้ และรู้สึกโกรธไม่ต้องการให้นายอีริกผู้ชายคนนี้ เข้ามายุ่งวุ่นวายกับฮอลลี่แฟนสาวของตัวเองอีกต่อไป โดยเนื้อหาใจความที่เขาส่งไปนะครับก็มีประมาณว่าเขาจะเอาเรื่องราวที่นายเศรษฐีอีริกคนนี้ แอบมามีความสัมพันธ์กับฮอลลี่ ไปแฉป่าวประกาศให้ทุกคนได้รับรู้ เป็นการแบล็กเมลให้เสื่อมเสียชื่อเสียงครับ เพราะเดิมทีตัวนายอีริกเขาก็มีภรรยามีครอบครัวตัวเองอยู่ก่อนแล้ว ภาพลักษณ์ภายนอกที่ทุกคนมองกันเข้ามานะครับก็มักจะเข้าใจว่าเขาเป็นผู้ชายที่ perfect ร่ำรวยอบอุ่นและรักครอบครัวมากๆ และถ้าหากว่าเรื่องราวเชิงชู้สาวแบบนี้ถูกป่าวประกาศออกไป ก็จะทำให้นายอีริกเสื่อมเสียชื่อเสียงส่งผลต่อภาพลักษณ์ตัวเขาและชื่อเสียงของบริษัทมากๆเลยทีเดียวครับเพราะตัวเขาและตระกูลของเขานะครับก็ถือว่าเป็นเศรษฐีเจ้าถิ่นที่ทุกคนนับหน้าถือตาและเคารพกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองทางด้านตัวนายอีริกนะครับเมื่อได้รับข้อความข่มขู่อันนี้มาเขาก็รู้สึกไม่พอใจมากๆเหมือนกับมีคนมากระตุกหนวดเสือเขาจึงรีบใช้เงินแก้ปัญหาโดยการว่าจ้างบริการรับจ้างเหล่านี้ให้เข้ามาแก้ไขปัญหาทันทีครับเอาละครับในตอนนี้เมื่อทางตำรวจนะครับสามารถรับรู้ตัวตนของผู้ต้องสงสัยทั้งหมดรวมถึงสาเหตุแรงจูงใจได้แล้วพวกเขานะครับจึงเอาหลักฐานทั้งหมดรวมถึงภาพบันทึกจากกล้องวงจรปิดหน้าห้องฮอลลี่มาประกอบลำดับเหตุการณ์ทั้งหมดได้ดังนี้ครับโดยย้อนกลับไปในช่วงเวลาประมาณ 5:40 น.ของวันที่ 12 มีนาคมซึ่งก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่อดีตทหารทั้ง 3 คนลงมือก่อเหตุในครั้งนี้ในตอนนั้นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าห้องฮอลลี่สามารถจับภาพได้ว่าเธอและนายบิลทั้งสองคนนี้กำลังเดินออกมาจากห้องไปยังลานจอดรถเพื่อจะขับรถออกไปไหนด้วยกันเพราะไม่นานหลังจากที่ทั้งสองเดินผ่านกล้องไป ก็ได้ยินเสียงสตาร์ทเครื่องยนต์แต่จู่ๆก็กลับได้ยินเสียงนายบิลและฮอลลี่พูดจาโวยวายอะไรสักอย่างเสียงดังออกมาตามมาด้วยเสียงลั่นไกดังขึ้น 2-3 นัดก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสนิทไป ไม่นานหลังจากนั้นภาพจากกล้องก็สามารถจับได้ว่ามีรถยนต์สีดำคันหนึ่งขับผ่านกล้องไปพร้อมกับรถยนต์ของฮอลลี่ขับตามไปติดๆครับจากภาพบันทึกทั้งหมดนี้ตำรวจจึงคาดการณ์ได้ว่าในวินาทีนั้นชายทั้ง3คนนี้ก็น่าจะได้ลงมือจัดการกับทั้งสองคนตามที่ได้รับมอบหมายไปเรียบร้อยแล้วก่อนที่พวกเขาจะขึ้นรถของฮอลลี่ขับพาไปชนต้นไม้ข้างถนนเพื่อจัดฉากว่าทุกอย่างมันเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุตามแผนการที่วางเอาไว้ก่อนจะแยกย้ายหลบหนีไปคนละทิศละทางเพื่อจบภารกิจแถมหลังจากนั้นอีกเพียงแค่ไม่กี่วันในหน้าเว็บไซต์บริษัทบอดี้การ์ดรับจ้างของนายเจเรตเศรษฐีอีริกคนนี้ยังเข้าไปรีวิวให้ 5 ดาวพร้อมเขียนบอกเล่าความประทับใจเอาไว้ประมาณว่าผมรู้สึกประทับใจการทำงานของบริษัทนี้มากๆพวกเขามีความเป็นมืออาชีพทำงานตามมอบหมายได้ภายในเวลาที่กำหนดให้บริการดีซะจนไม่รู้จะสามารถหามืออาชีพดีๆแบบนี้ได้จากที่ไหนแทนได้นอกจากนั้นแล้วตำรวจยังสามารถตามสืบร่องรอยการเงินของพวกเขาเหล่านี้ในช่วงเวลาหลังจากที่ลงมือก่อเหตุไปแล้วจึงได้คำตอบว่าค่าจ้างภารกิจในครั้งนี้นะครับเศรษฐีอีริกได้จ่ายเงินให้อดีตทหารทั้ง3คนเป็นจำนวนรวมกันทั้งสิ้นที่สูงมากถึง1ล้านดอลลาร์หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ35ล้านบาทเลยแหละครับในตอนนี้แม้ว่าทางตำรวจจะสามารถสรุปลำดับเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้แล้วก็จริงนะครับว่าอะไรยังไง แต่สิ่งที่พวกเขายังขาดก็คือหลักฐานที่มันมีน้ำหนักหนักแน่นมากพอจะมามัดตัวกลุ่มคนเหล่านี้ได้อย่าง 100% และตำรวจก็เกรงว่าหากพวกเขาวู่วามบุกจับกุมไปเลยในตอนนี้ด้วยอำนาจของเงินที่กลุ่มคนเหล่านี้มีอยู่นะครับพวกเขาก็อาจจะสามารถว่าจ้างทนายเก่งๆทำทุกวิถีทางให้ตัวเองหลุดพ้นจากความผิดไปได้แน่ๆครับดังนั้นสิ่งที่ตำรวจต้องทำกันต่อก็คือคิดวางแผนจะหาหลักฐานมามัดตัวกลุ่มคนเหล่านี้เพื่อให้พวกเขาหมดหนทางสู้และพาพวกเขามารับโทษตามกระบวนการยุติธรรมอย่างสาสมให้จงได้ครับ หลังจากที่ตำรวจนั่งคิดวางแผนกันอยู่สักพักใหญ่ในที่สุดพวกเขาก็ตัดสินใจจะใช้แผนเหยื่อล่อโดยการติดต่อเจรจากับนายชาร์ตซึ่งเขาคนนี้ก็เป็นพี่ชายแท้ๆของนายไบรอนซึ่งตัวเขาเองนะครับก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าน้องชายของตนได้เคยก่อวีรกรรมรับงานสกปรกแบบนี้ด้วยทางตำรวจจึงได้วางแผนคิดอุบายบอกกับพี่ชายคนนี้ไปว่าในตอนนี้ทางเราได้สืบทราบมาว่าไบรอนน้องชายของคุณกำลังถูกข่มขู่บังคับว่าจ้างให้ไปทำสิ่งผิดกฎหมายอยู่นะซึ่งพวกเราทุกคนจะสามารถช่วยให้พวกเขาหลุดพ้นจากสิ่งเลวร้ายเหล่านี้ได้เพียงแต่ว่าคุณต้องเข้ามาร่วมมือกับทางตำรวจช่วยกันสืบหาเบาะแสซึ่งเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับทางพี่ชายที่เขารู้สึกรักและเป็นห่วงน้องชายตัวเองมากๆจึงตอบปากรับคำกับทางตำรวจไปทันทีว่าเขาจะให้ความร่วมมือกับทางตำรวจช่วยสืบคดีในครั้งนี้ครับโดยแผนการของทางตำรวจก็คือต้องการให้พี่ชายคนนี้เป็นนกต่อโทรไปขอนัดเจอกับนายไบรอนและอดัมเพื่อจะพูดคุยอะไรด้วยบางอย่างเมื่อวันนัดหมายมาถึงนะครับตำรวจก็ติดเครื่องดักฟังไว้กับตัวพี่ชายและบอกให้พูดโกหกกับทั้งสองไปประมาณว่าตัวเองกำลังมีปัญหากับคนคนหนึ่งอยู่และอยากจะให้น้องชายทั้งสองคนช่วยไปจัดการกับคนคนนั้นให้หน่อยซึ่งทั้งทางไบรอนและอดัมนะครับก็ไม่ได้คิดอะไรมากตอบรับปากทันทีว่าจะจัดการให้เพียงแค่อาจจะต้องมีค่าเสียเวลาให้กับพวกเขานิดหน่อยและในระหว่างที่กำลังพูดคุยเจรจาต่อรองราคากันอยู่นะครับตัวพี่ชายก็พูดตะล่อมตะล่อมติดตลกหยอกๆออกมาประมาณว่าช่วงพักหลังมานี้นายสองคนเป็นยังไงกันบ้างทำงานอะไรกันอยู่งานราบรื่นดีไหมซึ่งทั้งนายอดัมและนายไบรอนนะครับที่ยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังโดนล่อจับกุมเมื่อได้ยินคำถามนี้มาตัวเองก็ตาเป็นประกายพร้อมกับเล่าวีรกรรมล่าสุดที่ได้ก่อไปกับนายบิลและฮอลลี่ออกมาให้ฟังอย่างหมดเปลือกครับว่าพวกเขารับจ้างงานมาจากใครวางแผนลงมือแบบไหนอำพรางคดีกันยังไงเล่าออกมาเป็นฉากๆตั้งแต่ต้นจนจบเลยล่ะครับ
Some of the problems that we ran into last time is we had to take them at the same time, dude. She wound up still breathing. And He finished it in about
ส่วนทางตำรวจเมื่อได้ข้อมูลคำสารภาพทั้งหมดนี้มาแล้ว พวกเขาก็ต้องกลับมานั่งคิดวางแผนที่จะรวบบุกจับกุมทั้ง 3 คนต่อไปทันที ซึ่งการจับทั้ง 3 คนนี้นะครับจะต้องเป็นไปอย่างรัดกุมและมีแบบแผน เพราะพวกเขาทั้ง 3 ก็ล้วนเป็นอดีตทหารมากฝีมือ และมีอาวุธติดตัวด้วยกันทั้งสิ้น จะบุกสุ่ม4สุ่ม5ไปจับแบบดื้อๆก็นับว่าเสี่ยงอันตรายเกินไป และที่ยิ่งกว่านั้นนะครับชาวบ้านในเมืองอาจจะได้รับลูกหลงจากการประทะไปด้วยครับต่อมาในวันที่ 10 ธันวาคมปี 2021 หลังจากที่ทางตำรวจรวบรวมหลักฐานสะกดรอยตาม วางแผนจับกุมกันอยู่นานหลายเดือน ในที่สุดพวกเขาก็สามารถบุกจับกุมนายอดัม ไบรอน และนายเจเรตได้สำเร็จครับ เมื่อได้ตัวทั้ง 3 คนนี้มาแล้วนะครับ พวกเขาก็ไม่สามารถดิ้นหลุดจากความผิดไปได้เลยครับ เพราะหลักฐานทุกอย่างที่ตำรวจเตรียมการมานั้น มันทำให้เขาหมดหนทางต่อสู้ และสิ่งสุดท้ายที่ตำรวจต้องการในตอนนี้ก็คือหลักฐานที่มันมีน้ำหนักหนักแน่นมากพอจะสามารถสาวไปมัดตัวอีริก เศรษฐีผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดในครั้งนี้ให้จงได้ครับ จึงจะถือเป็นการปิดคดีที่สมบูรณ์แบบ ตำรวจจึงคิดวางแผนออกอุบายหลอกล่อกับทั้ง 3 คนไปนะครับว่าให้พวกนายเนี่ยมาช่วยตำรวจวางแผนจับกุมอีริกกันไหม ซึ่งถ้าหากทำมันสำเร็จไม่แน่ศาลอาจจะลดหย่อนโทษให้พวกนายก็เป็นได้นะ ทางตำรวจจึงได้คิดวางแผนบอกให้นายเจเรตโทรติดต่อกลับไปหาเศรษฐีอีริก เพื่อจะบอกกับเขาว่าในตอนนี้นายอดัมเขาต้องการเงินค่าจ้างเพิ่ม และถ้าไม่ให้ตามที่ขอ เขาจะเอาเรื่องราวทั้งหมดไปแฉ และทำให้ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีทั้งตัวผมและคุณ พากันซวยไปหมดนะ เมื่ออีริกได้ยินแบบนั้นตัวเขาก็รู้สึกไม่พอใจมากๆครับ เพราะเขารู้สึกว่าเงินที่เขาจ่ายค่าจ้างไปรอบก่อนนั้น มันก็ไม่ใช่น้อยๆ เขาจึงออกคำสั่งบอกกับเจเรตต่อทันทีประมาณว่า รีบไปจัดการนายอดัมคนนี้ทิ้งไปซะ สั่งสอนให้เหมือนกับคู่รักทั้งสองคนก่อนหน้านี้ให้มันจบๆไป เมื่อทำภารกิจเสร็จแล้ว นายก็มาเอาเงินรางวัลที่ฉันได้เลย
We got a problem with one of the shooters in Nashville.
Uh-huh.
He found out that you were the client that paid for this, for the job.
Mm-hmm. I'll pay the guy 25,000, but I think it needs to go away after that.
So we need to take care of him.
He did a solid for me, and I appreciate him for that. But I just want to make sure it's, in 6 months down the road, he's not going to pop back up. Honestly, I think I'd rather take care of it permanently, and then I'll just run 150 through spear tip, like we did last time.
ซึ่งการสนทนาในครั้งนี้ก็นับว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญครับที่ทำให้ตำรวจสามารถมัดตัวเศรษฐีอีริกคนนี้ได้อย่าง 100% ครับว่าเขาเป็นคนที่จงใจว่าจ้างให้ทั้ง 3 คนไปก่อเหตุจริงๆ หลังจากนั้นทางตำรวจก็รีบเดินทางไปบุกจับกุมตัวอีริกมาดำเนินการตามกฎหมายต่อทันทีครับและเมื่อการพิจารณาคดีเริ่มต้นขึ้นด้วยหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดและเสียงบันทึกต่างๆที่ตำรวจรวบรวมมา มันก็ทำให้พวกเขาทั้ง4คนนี้ดิ้นไม่หลุดไม่สามารถต่อสู้คดีอะไรได้เลยครับและสุดท้ายก็ได้บทสรุปกันว่าทั้งตัวนายอดัมและนายไบรอนก็โดนแจ้งข้อหาที่จงใจทำร้ายผู้อื่นและร่วมมือกันลักพาตัวและพวกเขาก็ต้องรับโทษจำคุกตลอดชีวิตไปในทันทีส่วนตัวเศรษฐีอีริกนะครับก็ได้ข้อหาว่าจ้างเป็นผู้คิดแผนการอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดจึงทำให้ตัวเขาโดนรับโทษจำคุกตลอดชีวิตไปด้วยเช่นกันและสุดท้ายนะครับสำหรับตัวนายเจเรตเจ้าของบริษัทบริการก็ได้ข้อหาไม่ต่างอะไรกับนายอีริกครับแต่ด้วยที่ตัวเขาให้ความร่วมมือตามแผนจนทำให้ตำรวจสามารถเก็บหลักฐานจับกุมเศรษฐีอีริกมาได้บวกกับการสารภาพความจริงที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีมาโดยตลอดแถมตัวเขาเองก็พยายามกล่าวอ้างขอความเห็นใจจากศาลนะครับว่าโดยปกติแล้วบริษัทของเขาไม่เคยรับทำงานประเภทนี้มาก่อนเลยด้วยซ้ำแต่ช่วงพักหลังมานี้ด้วยพิษเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจากโรคระบาดโควิด -19 ทำให้เขาไม่มีงานจ้างไม่มีรายได้เข้ามาเลยครับแต่ตัวเขาเองก็ยังคงมีครอบครัวต้องดูแลมีค่าใช้จ่ายต่างๆมากมายด้วยความกดดันทั้งหมดเหล่านี้นะครับจึงทำให้ตัวเขาต้องจำใจรับทำงานจากนายอีริกทั้งที่ไม่ได้เต็มใจเลยด้วยซ้ำจากคำสารภาพและการให้เหตุผลทั้งหมดของเขาในครั้งนี้นะครับจึงทำให้การตัดสินคดีของเขายังคงอยู่ในช่วงพิจารณาคดีต้องรอการตัดสินกันต่อไปครับว่าท้ายที่สุดแล้วนายเจเรตผู้ต้องหารายนี้จะได้รับโทษเหมือนกับเพื่อนๆอีก3คนของเขาด้วยการจำคุกตลอดชีวิตหรือไม่ครับ และสำหรับเนื้อหาที่นำมาฝากทุกคนในสัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้นะครับหากตรงจุดไหนตกหล่นหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับหากชอบคลิปของผมก็ช่วยกันสนับสนุนนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องของผมเอาไว้ได้เพื่อจะไม่พลาดเนื้อหาเรื่องราวอันน่าสนใจตอนต่อไปครับหรือสำหรับใครนะครับที่อยากจะช่วยส่งกำลังใจก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks รูปหัวใจใต้คลิปนี้ได้เช่นกันครับสำหรับวันนี้ยังไงทางผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าดูแลสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ